ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ฝันว่าจังไดคะคุณพ่อ
ฝันว่าไปเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทาง
ค่ะ
ก็ง่ายว่าผีตาแหกนะ
ค่ะ
อืมไปเลี้ยงตาแหก
ผีตาแม่นผีตาแหกเจ้าให้เจ้าหน้าเพิ่นให้เจ้าหน้าเพิ่นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงขาเป็ดขาไก่ขาไก่ไป ไปเส้นไปไหว้เพิ่นมาถึงแม่ตอนสิลงเฮ็ดให้เฮ็ดหน้า
ค่ะ
ครับ
แม่นเพิ่นก็ให้เลขมาบาด
โอ้ให้เลข
เพิ่นให้เลขมาเก้าหกห้า
เห็นอยู่ไสพ่อ
เห็นอยู่ในใบตองกล้วย
ครับ เห็นอยู่ในใบตองเนาะ
แม่น
เก้าหกห้า
แม่นเก้าหกห้า
สองโตมีปะคะ
กับห้า กับห้าสี่
ห้าสี่
แม่น
ห้าสี่
ค่ะ ถือให้ เอฟ ซี เบิ่งนะคะคุณพ่อ นี่ค่ะ นี่นะคะ แคปหน้าจอยเบิ่งเด้อค่ะ
ครับ ตัวเลขของพ่อทองหล้าเด้อครับ
ประจำงวดที่หนึ่งสิงหาคมหกแปดขอให้มีโชคมีลาภกับคุณพ่อทองลาค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
สวัสดี
ค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะพ่อทอง
ครับ
ครับขอบคุณครับ
หล้า